สวัสดีครับ ผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป ดำรงชีพในป่านะครับ ก็คือหาน้ำจาก ต้นไม้ไผ่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้ก็ เป็นหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าก็น้ำลำธารก็มีอยู่นะครับ แต่เราต้องเอาน้ำไปต้มกินนะครับ เพราะว่า เพราะความอยู่รอดนะครับ เพราะว่าเราเดินมาแล้วก็หลงป่า แล้วก็ไม่มีน้ำกินนะครับ แต่น้ำตรงนี้ก็กินได้นะครับ เป็นน้ำจากแหล่งธรรมชาตินะครับ น้ำไหลจากภูเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำว่าน้ำจากบ้องไม้ไผ่ของเราจะมีน้ำไหมครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมดูนะครับ ก็น้ำที่กินได้ก็มีหลายวิธีนะครับท่านผู้ชม ก็กินน้ำจาก เถาวัลย์น้ำ แล้วก็ ต้นกล้วยนะครับ แล้วก็แหล่งน้ำตามธรรมชาตินะครับ แต่ต้องผ่านความร้อนก่อนนะครับ คือเราต้องเอาน้ำมาต้มนะครับท่านผู้ชม ต้องเอาน้ำมาต้มผ่านความร้อนครับ ก็ ผมก็เดินหาน้ำนะครับ ก็สำรวจต้นไผ่ไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไผ่ไม่ใช่ว่าจะมีน้ำทุกต้นนะครับ ก็เราก็ต้องสังเกตนะครับ สังเกตว่า น้ำ ฟังเสียงเอานะครับ ว่าเสียง เสียงเป้งเป้งเสียงปุ้งปุ้ง เสียงแบบเอ่อปุ๊ปุ๊ ปุ๊ปุ๊นี่ก็แสดงว่ามีน้ำนะครับ เพราะว่านะข้างในเขาจะดังไม่แรงนะครับ ข้างในที่ ที่ในจะมีน้ำถ้าถ้ามีน้ำเขาก็จะดังแบบ เสียงเสียงไม่ใสนะครับ เสียงจะดังแบบปุ๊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 อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ ไปตามกันต่อนะครับ ว่าเราจะได้ น้ำจากไม้ไผ่กินกันกันไหมครับท่านผู้ชม ก็คือผมเดินสำรวจป่านะครับ ก็คือเป็นป่าดิบชื้นนะครับ ก็เสียงนกเสียงเอ่อจักจั่นร้องตามธรรมชาติก็บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยว เราก็จะได้ไปหาน้ำจากเอ่อต้นไม้ไผ่นะครับ ก็คือ เป็นป่าดิบชื้นนะครับ เนี่ย คือต้นไม้ไผ่ล้อมรอบนะครับ บรรยากาศแบบเย็นสบายนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตามไปต่อนะครับท่านผู้ชม เราก็ <coughs> เดิน สำรวจป่าธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมก็ คือป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ก็คือป่า เอ่อป่าดิบชื้นนะครับท่านผู้ชม ก็ต้นไม้ ต้นไผ่นี่ก็จะเยอะนะครับ เพราะว่าเราก็เดิน เดินดูครับ อันนี้คือ อ่ายอด ยอดอะไรเขาเรียกยอดเอ่อผักกูดนะครับ ผักกูดที่คือแบบ สามารถกินได้นะครับ ก็คือ เอาไปผัด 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 เอาไปแกงได้นะครับ อร่อยมากนะครับ ผักกูดเนี่ย ก็คือมีประโยชน์มากนะครับ นี่ครับ ผักกูดนี่คือมีประโยชน์มากครับ ถ้าอยู่ในป่าดิบชื้นนะครับ ก็สามารถดำรงชีพในป่าได้นะครับ คือมีเยอะนะครับที่กินได้ที่สามารถกินได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราตามไปต่อนะท่านผู้ชม เป็นน้ำเอ่อจากแหล่งธรรมชาตินะครับ นี่ครับน้ำไหลนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ถ้าเป็นป่าดิบชื้นก็ยังมีน้ำไหลอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็ยังมีน้ำไหลอยู่นะครับก็ นี่นะครับ มีปูด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่นี่เห็นตัวปูไหมครับ นี่คือเราสามารถ เอ่อ กินได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะ ดูว่าผมจะจับได้เปล่า นี่ครับท่านผู้ชมอ๋อเออ อ๋อ ตัวปู นี่ มีปูด้วย นี่นะครับคือการดำรงชีพในป่านะครับเออ กัดมือผมนะครับท่านผู้ชม ก็คือ เราต้องจับดีๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับคือปูนี่ครับ ก็คือสามารถกินเป็นอาหารได้นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเราไม่ ไม่เอ่อแบบ ไม่มีอะไรกินจริงๆเราค่อยกินนะครับก็คือเขาอยู่ตามแหล่งธรรมชาตินะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะปล่อยไปนะครับเพราะว่าเราเราไม่กินถ้าเราไม่ไม่นี่จริงๆก็มีปลาด้วยนะครับนั่นนะปลา ก็คือตามแหล่งธรรมชาตินะ นี่คือกระปูนะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากนะท่านผู้ชม คือเราสามารถกินได้นะครับ โอเคครับ ตามไปต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็ เดินหา น้ำจาก บ้องไม้ไผ่นะ จากไม้ไผ่นะครับ ก็คือ สามารถกินได้นะครับ นี่ครับ ก็คือช่วงนี้ก็ช่วงหน้าแล้งครับแต่ก็ยังมีน้ำ น้ำไหลผ่านได้ครับ ก็คือ นี่ น้ำเย็นมากนะท่านผู้ชม อืม ก็คือการเอาชีวิตรอดในป่าก็คือ ยากนะครับถ้าคนไม่แบบ เอ่อผ่านประสบการณ์จริงๆนะครับท่านผู้ชมก็ ก็หาน้ำยากกันนะครับก็คือน้ำลำธารนี่ก็กินได้นะครับเป็นน้ำไหลจากภูเขานะครับไม่ใช่น้ำลำธารนะครับคือเป็นน้ำเอ่อที่ไหลลงจากภูเขานะครับ ตอนนี้เราก็เดินไป หาน้ำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไป น้ำเราต้องเอ่อสังเกตให้ดีนะครับ ไปสังเกตให้ดีนะครับว่า มีน้ำไหมครับเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มจะ หิวน้ำแล้วครับท่านผู้ชม เราไปดูว่าจะมีน้ำจากบ้องไม้ไผ่กันไหมครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมดูนะครับ ว่าการหาน้ำในป่าก็มีหลายวิธีนะครับ มีหลายวิธี เช่นเอ่อ หาน้ำจากต้นกล้วยนะครับ แล้วก็หาน้ำจากเถาวัลย์น้ำนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาหาน้ำจาก ต้นไม้ไผ่นะครับ ต้นไม้ไผ่ของเรา เราไปดู เราก็เดินหา แต่เราต้องสังเกตดีๆนะครับ ต้นไม้ไผ่มันไม่ไม่มีน้ำทุกต้นนะครับท่านผู้ชม ต้นไม้ไผ่เราไม่ไม่มีน้ำทุกต้นนะครับ เราต้องไป เอ่อมีความรู้แล้วก็ ศึกษานะครับว่าต้นไม้ไผ่แบบไหนที่มีน้ำให้เราดื่มกินได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตามไปต่อครับ ลื่นครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ก็ต้น ต้นไผ่ก็เยอะนะครับ นี่ครับ ต้นไม้ไผ่ลักษณะ นี่ครับต้นไม้ไผ่นะก็คือเดี๋ยวเราไปดูว่า เอ่อต้นไม้ไผ่ของเราจะมีน้ำไหมครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ต้นไผ่ของเราว่าจะมีน้ำครับเราก็ต้องดูสังเกตดีๆครับ ถ้าเป็นแบบดังแบบนี้ก็ ก็จะ ไม่มีน้ำนะครับเนี่ย ก็จะไม่มีน้ำนะครับ เนี่ย ก็คือจะ ก็จะไม่มีน้ำอยู่ข้างในนะครับ ก็ถ้าเคาะ ถ้าเราเคาะ เคาะแบบดังแบบปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ยก็จะไม่มีน้ำครับ ถ้า น้ำมีก็จะดังแบบ ดังแบบเอ่อ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บหรือเราเราก็สังเกตนะครับ อันนี้ เนี่ย เนี่ยตัวนี้น่าจะมีน้ำนะท่านผู้ชม ก็เราไปสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่า น้ำเราจะมีไหม โอเคครับเราก็มาถึง ต้นไผ่ อ๋อตรงนี้น่าจะมีนะท่านผู้ชมเพราะว่า ต้นไผ่ของเราก็ ได้ดูดน้ำขึ้นไปนะครับ ดูดน้ำขึ้นไปกักเก็บไว้ ไว้ ต้นต้นไผ่จะมีน้ำแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ทุกก่อนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ทุกก่อนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูว่าน้ำไม้ไผ่ของเราจะกินได้ไหมครับโอเคเราตามดูครับ เราก็ดูดีๆนะครับท่านผู้ชมว่าไม้ไผ่ของเราจะมีน้ำครับโอเค เนี่ย ก็จะเป็นน้ำ ก็มีไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมก็ ก็สามารถแบบ เอ่อดำรงชีพในป่าได้นะครับแต่เราต้องสังเกตดีๆนะครับว่าต้นไหนมีน้ำครับ ต้นไหนมีน้ำไม่มีน้ำครับ เออมันจะมีรสชาติเหมือนแบบ ไม้ไผ่นะครับ เหมือนมีเยื่อไม้ไผ่อยู่นะครับ ก็มีรสชาติ จะออกแบบที่ใครเคยกินน้ำจากไม้ไผ่ก็จะรู้นะครับว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงก็เอาแบบ รสจืดนะครับ เหมือนน้ำฝนธรรมดานี่ครับ ก็คือต้นไผ่ของเราคือไปเก็บ ไปเก็บน้ำไว้นะครับ ก็มีรสชาติดีนะครับท่านผู้ชม ก็เราต้องดูดีๆนะครับ เราต้องดูดีๆนะว่าต้นไหนมีน้ำไอ้ต้นนี้มีก็ต้นนี้ แล้วก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่หาน้ำในป่านะครับ ก็ก็คือการดำรงชีพในป่านะครับ ก็คือ หาน้ำจาก เอ่อ เถาวัลย์น้ำ เถาวัลย์น้ำแล้วก็ต้นกล้วยนะครับ มีเถาวัลย์น้ำแล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็แหล่งน้ำตามธรรมชาติ แหล่งน้ำตามธรรมชาติเราต้องควรต้องต้มก่อนดื่มนะครับท่านผู้ชม เราต้องต้มก่อนดื่มนะครับ เพราะว่าเราจะได้แบบฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันไม่มีจริงๆคือเราต้องขุด ตรงขุด ตรงที่เขามีน้ำแต่เราต้อง เอ่อเถิบขึ้นไปอีกนะครับแล้วขุดแล้วก็รอน้ำ เขาซึมขึ้นมานะครับ เราจึงจะดื่มกินได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดื่มกินนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอันตราย แต่ถ้าเราไม่มีน้ำจริงๆ เราก็กินได้นะครับ ก็ต้องผ่านการต้มก่อนนะครับ ต้องผ่านการต้มต้องผ่านความร้อนก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยครับ หมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ